สิ่งที่ผมประทับใจ Festo คือการเป็น partnership ที่แท้จริง ไม่ใช่แค่การอยู่เคียงข้างตอนนำเสนอ แต่ยังคอยอยู่เบื้องหลังในเรื่องของการ support technical และบริการหลังการขาย สวัสดีครับ ผมชัยพร หงส์วิเชียร ผู้อำนวยการบริษัท Maxwell Innovation จากประเทศไทย ตลอดเส้นทางที่ผ่านมา Maxwell Innovation เติบโตมาจากความเชื่อที่ว่าเครื่องจักรอัตโนมัติที่ดีไม่ใช่แค่ทำงานได้ แต่ต้องทำงานได้อย่างแม่นยำและเชื่อถือได้ในทุกสถานการณ์ แนวความคิด One Stop Service เราดูแลครบทุกขั้นตอนตั้งแต่กระบวนการออกแบบ Mechanical Design Electrical Design Programming Fabrication Precision Part Inspection Assembly Test Run Installation จนถึง After Sales Service ทำให้เราควบคุมกระบวนการได้อย่างครบวงจร และส่งมอบด้วยมาตรฐานเดียวกันทุกโปรเจกต์ จนถึงวันนี้ Maxwell Innovation ได้ส่งมอบไปมากกว่า 3,500 โปรเจกต์ให้กับอุตสาหกรรมหลักของโลก ไม่ว่าจะเป็นอิเล็กทรอนิกส์ Automotive เลน High-Tech Industry และนี่คือก้าวสำคัญที่แสดงให้เห็นว่า Maxwell Innovation กำลังพัฒนาจากบริษัทชั้นนำของไทย สู่การเป็นพันธมิตรที่ลูกค้าระดับโลกไว้วางใจ ความร่วมมือกับ Festo ไม่ใช่เพียงแค่บริษัทที่ขายอุปกรณ์ แต่เป็นการร่วมมือกันในการแก้ปัญหาให้กับลูกค้า โดย Festo ได้นำเทคโนโลยี solution ที่หลากหลายมาผสมผสานกับ Engineering ของ Maxwell เพื่อออกแบบเครื่องจักรให้ตอบโจทย์ได้ในทุกมิติ นี่คือสิ่งสำคัญที่ทำให้ Maxwell ของเรามั่นใจว่าทุกการนำเสนอเครื่องจักรให้กับลูกค้ามีทั้งความแม่นยำ เชื่อถือได้ และตอบโจทย์ได้ในทุกมิติ เรามี Success Story ร่วมกับ Festo อยู่เสมอ ทุกครั้งที่พูดถึง partner ชื่อของ Festo จะถูกยกขึ้นมาเป็นตัวอย่าง ไม่ใช่แค่ผู้ขายอุปกรณ์ แต่คือผู้ช่วยที่คอยหาแนวทางความเป็นไปได้ และราคาที่สมเหตุสมผล เพื่อที่จะตอบโจทย์ให้กับลูกค้าได้อย่างแท้จริง สิ่งนี้ตอกย้ำการพัฒนาระหว่าง Maxwell และ Festo ให้ก้าวเดินไปข้างหน้าได้อย่างมั่นคง สิ่งที่ผมประทับใจ Festo คือการเป็น partnership ที่แท้จริง ไม่ใช่แค่การอยู่เคียงข้างตอนนำเสนอ แต่ยังคอยอยู่เบื้องหลังในเรื่องของการ support technical และบริการหลังการขาย นี่คือสิ่งที่ทำให้ Maxwell มั่นใจ เรามี Festo เป็นคู่คิดที่อยู่เคียงข้างทุกสถานการณ์100 ปีของ Festo ไม่ได้เป็นเพียงแค่ตัวเลข แต่มันคือสัญลักษณ์ของความมุ่งมั่นและนวัตกรรมที่ยืนหยัดผ่านกาลเวลา สำหรับ Maxwell ผมขอแสดงความยินดีอย่างยิ่งกับ Festo ในโอกาสครบรอบ 100 ปี พวกเราภูมิใจที่ได้เป็นหนึ่งในบริษัทชั้นนำของประเทศไทย ที่มีโอกาสได้ยืนเคียงข้างกับ Festo ในวันนี้ และพร้อมจะก้าวหน้าสร้างสรรค์นวัตกรรม ร่วมกัน เพื่ออนาคตอุตสาหกรรมระดับโลก ขอบคุณครับ